สวัสดีครับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยในช่องเสน่ห์พระเหรียญนะครับ เสน่ห์แห่งพระเหรียญแบบต่างๆเหรียญพระพุทธเหรียญพระสงฆ์ครูบาอาจารย์ซึ่งมีเสน่ห์ในตัวแสดงถึงความประณีต ในการลงรายละเอียดความพิถีพิถันในการออกแบบเหรียญ การจัดรูปแบบของเหรียญที่ลงตัวนะครับ เป็นเครื่องบูชายึดยึดเหนี่ยวจิตใจ เป็นรูปแบบย่อของความงามภายในเหรียญนะครับซึ่ง โดดเด่นกว่าประเทศอื่นอีกทั้งตามความเชื่อในเรื่องของ พุทธศาสนาพุทธคุณความเข้มขลังนะครับ ซึ่งเป็นเครื่องยึดเหนี่ยวจิตใจของผู้พกพา ผู้เคารพนับถือบูชานะครับซึ่งเชื่อว่าสามารถป้องกัน สิ่งชั่วร้ายต่างๆได้อีกทั้งเป็นสิ่งที่ทำให้มีความอุ่นใจหรือมีความ หนักแน่นใจ ซึ่งเคารพต่อ บุคคล ในเหรียญนะครับซึ่งก็เป็นเสน่ห์ที่ แล้วแต่ความเชื่อความศรัทธาของ สำหรับวันนี้ก็มีเหรียญมานำเสนออีกสามเหรียญนะครับ มีเหรียญหลวงพ่อจันทร์นะครับเหรียญแรกเหรียญที่สองเป็นเหรียญพระพุทธชินราชนะครับ วัดป่าธรรม มิ วัดป่าธรรมวิเวการามนะครับจังหวัดยโสธรนะครับเหรียญสุดท้ายเป็นเหรียญ หลวงปู่กองแก้ว ถ้ำภูเงินจังหวัดอุดรธานีนะครับ ซึ่งเรามาดูเหรียญแรกกันเลยนะครับหลวง พ่อจันทร์นะครับหลวงพ่อจันทร์ หลวงพ่อจันทร์มีความเข้มขลังในตัวครับรูปแบบเหรียญ มีรูปลักษณ์สวยงามนะครับ หายากนะครับ มียัน นะครับ พระครู พัชรกิตติญาณนะครับ หลวงพ่อจันทร์ วันที่ สิบสาม เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบสาม นะครับ มีตอกโค้ดใต้ฐานท่านนั่งสมาธินะครับ กรอบข้างเหรียญมีลวดลายนะครับด้านหลังมาดูด้านหลัง ด้านหลังจะมีสภาพ สึกนิดนึงน่าจะเป็นสภาพการใช้งานนะครับ มีหลังยันนะครับ จังหวัดเพชรบูรณ์นะครับจังหวัดเพชรบูรณ์ เหรียญนี้ มียันอยู่ด้านบนนะครับ หลวง พ่อจันทร์นะครับหลวงพ่อจันทร์ ต่อไปมาดูเหรียญที่สองนะครับ พระพุทธชินราช องค์นี้ก็สวยงามครับอ่อนช้อย อักษรคมชัดนะครับ มีความเก่า เข้มขลังในตัวนะครับพระพักตร์ท่าน ขอบข้างเหรียญนะครับ ด้านหลังของเหรียญนะครับด้านหลัง ที่ระลึกงานฉลองอุโบสถ วัดป่า ธรรมวิเวการามนะครับ อำเภอทรายมูลจังหวัดยโสธร วันที่ ยี่สิบเก้า เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ นะครับ ด้านหลังเป็นพระอุโบสถนะครับ มีเลขหนึ่งไทยด้านบน ดูกันให้ชัดๆนะครับ ต่อไปเหรียญที่สามนะครับ หลวงปู่กองแก้วนะครับหลวงปู่กองแก้วเป็น ด้านหน้าเหรียญเป็น พระสังกัจจายนะครับ มีเลขยันต์อักขระ อยู่ด้านข้างทั้งสองด้านนะครับด้านล่าง เหรียญมีลายกนกนะครับลายกนก ซูมกันให้ดูชัดๆ ตัวอักษรคมชัดนะครับ ช่องเสน่ห์พระเหรียญจะพยายาม ซูมให้ดูเหรียญชัดๆเห็นทุกอนูรายละเอียดของแต่ละเหรียญนะครับดูความงดงาม ความมีมนต์ขลังมีมนต์เสน่ห์ในตัวนะครับ ท่านใด ต้องตาต้องใจเหรียญไหนก็สามารถสอบถามได้นะครับ ข้างหลังเป็นยันนะครับถ้ำภู เงินนะครับ อำเภอไชยวาน จังหวัดอุดรธานี พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบแปด นะครับ ครบไปแล้วนะครับทั้งหมดสามเหรียญด้วยกัน ที่ช่องเสน่ห์พระเหรียญนำมา ให้ท่านผู้ชมท่านผู้ฟังได้รับชมรับฟังกันนะครับสำหรับช่องเสน่ห์พระเหรียญ ก็อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กดกระดิ่งนะครับเพื่อไม่พลาดในคลิปวิดีโอ ในวันต่อๆไปทางช่องเสน่ห์พระเหรียญจะนำ เหรียญและรายละเอียดต่างๆมา ลงให้ดูทุกวันนะครับ เพื่อที่อาจจะได้ เป็นองค์ความรู้หรือดูรูปลักษณ์ของเหรียญแต่ละแบบสำหรับท่านผู้ชมท่านผู้ฟังทุกท่านต่อไปนะครับ วันนี้ก็ขอขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับชมรับฟังนะครับในการกดติดตามกดกระดิ่งนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ